โอ้ โอ้ยดูดิ รักพี่เจมส์น้อยๆแต่รักพี่เจมส์นานๆโอ้ยพร้อมยัง
พร้อมครับพร้อมพร้อมหนึ่งสองสาม
เศร้าเลย อ่าโอเคโอเคโอ้นึกว่าหล่ออยู่นึกว่าหล่ออ่าเล่นเกมมาเล่นเกมอีกแล้ว โอ้ยสวีดัสสวัสดีนะครับอ่าจากการวิจัยแล้วคนชอบเกมเยอะมากอ่ะวันนี้ขอบคุณสองสาวนะครับจากร้าน Finchill นะครับน้องชื่ออะไรนะครับ
สแตมป์ค่ะ
สแตมเรียกใช้ได้นะครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อออมสินค่ะ
อ่าสองคนนี้สามารถกินเหล้าได้กับท่านได้ถึงเที่ยงเลยนะครับ เกมแรกเอาหัวหน้าทีมมาเรามาแบ่งทีมกันหัวหน้าทีมอ่ะจะมีพี่เติ้ลกับพี่เจมส์ก่อนอ่าอ่าบางช่วงชนะเลือกอ่ะ
หนึ่งสองสาม
นั่นไง
เฮ้ย เอาใครก่อน โอ้ย
ตัวนี้เลย
อ่าอ่าเอกอุ้ยเอาแล้วบอกแก้แค้นไงแล้วบอกไม่อยากอยู่
เขาเลือกเขาเลือกมา
อยากไหมอยากอยู่ไหม
ไม่อยากอยู่
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย เฮ้ยอ่า เอ้ยนั่นแหละ ช่วยร้องไปหน่อยอะไรนะ เอามันร้อนรอวัน ลือฟื้น
ถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวัน หรือฟื้น
อ่าอ่าอ่าเรื่องเดี๋ยวเรื่องเดี๋ยว ไปอ่าน้องออมสินออมสิน
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยอ้าว อ่าทีมเดิมเลย ว้ายวันนี้เกมง่ายๆเกมง่ายๆส่งตัวแทนมาหนึ่งคน อ่าพี่เติ้ลละหัวหน้าทีมได้ไหมอยากเจออยากเจอหัวหน้าทีมอ่ะ
ใครก็ได้อ่ะ
อ่า
จากต้นแยกเจไหม
อ่า
อู้ชอบชอบชอบ
งงเด้งง
โอ้เย็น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 
อะไรกันมาก
นี่ตรงนั้นเลย
เนี่ยมันแปลกตรงนี้แหละรัดเทปทำไม
เกมแรกเป็นอย่างนี้แพ้หยิบน้ำแข็งใส่คนนี้
คือใส่ไอ้นี้
ใช่ ให้ล่วงไม่ได้พร้อมมา เอาไปอยู่ทางนี้ดิ
โอ้ยทางนี้ใส่
อ่า คนแรกคนแรกมา
อ้าว
ปะ ปะ อ่า มาดิใส่ดิใส่ดินี่นี่ใส่นี่เลยโกรธแค่ไหนใส่แค่นั้น
โอเค โกรธแค่ไหนใส่แค่นั้น
เราพวกกันนะ
ใช่ลาก
อ่า
ได้ทีเดียวครับ
อ่าได้ทีเดียวได้ทีเดียวเดี๋ยว อ่าโอเคไปไปเอาคนต่อไปมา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  อ่า ว้าย เย็นไหมเย็นไหมไม่เย็น I'm sorry โอ้ย เอ้ย อะไรนะทำไมชีวิตนี้ เออ
ไม่นิดหน่อยละ
อ่า อ่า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  หลักแค่ไหนใส่แค่นั้น เฮ้ย ชนะใส่ เอ้ยพอระวังโดนพอ เอ้ยอ้าวอีกแล้วอะไรเนี่ยนัดกันหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ได้เลยนะ
เอกไม่ใจไม่ได้เลยมึง
โอ้โหเฮ้ย กูว่านี่ชนะอีก อ้า กูว่านะ โอ้ยเอาใครใครเอา มามาโอ้ยเอาใส่ใส่ใส่โอ้ ใครอีกโอ้ เอาเออเอาเอาเนี่ยอันนี้หัวกันละเมื่อกี้บอกว่าเอาพี่เจมมั่งนะ เอา เอาหนึ่งสองสามเอา เอก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ เจมอ่ะแพ้คนแพ้ทีหลังทำไมมัน
อ่ะ อ่ะ โอ้ย เอาถุงใหม่ถุงใหม่ถุงใหม่ แกะถุงใหม่แกะถุงใหม่เอา เอาเอาเอา เอ้ย เอ้ยไอ้ใครอีกเอาเอาโอ้โหสแตมชนะบ่อยยังวะสแตมมันเก่งยังวะ อ่ะ ใครไอ้ต้นกัน อ่ะเอาแล้วหมดถุงนี้ก็พอแล้ว
หนึ่งสอง
เฮ้ยอ่ะ โอ้ดูดู โอ้มือน้อยมือน้อยมือน้อย เอาหนึ่งหนึ่งสองสามเอาอ่ะ
เอกมือมึงมึงก็กว้างอยู่นะ
นี่เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยใจใจใจโอ้
โอ้
มาต่อเลยมา
ต่อเนื่องต่อ
ตอนนี้ตอนนี้อะไร อ้า
มาดูดิมาดูดิ
โอ้ โอ้ยเร็วหมดจะได้หมดเร็วๆ
แล้วเลือกแต่ของก้อนใหญ่เลยนะ
โอ้ย ไอ้เอ้ยเอาแล้ว เออ เก่งไม่ว่าแล้วดูดิ เอาเร็ว เออ
โอ้กอบเอาข้างล่างมาด้วย
เอ้ย
ตัวนี้พุงช้ามากเลย
เอาแล้วเหลือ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 
หนึ่งสองสาม
อ่า ตามอ่อนมากอ่ะ แล้วตามมีอะไรในใจพี่เจมส์หรือเปล่า เอ้ยถือไว้ถือไว้ไม่ได้ไม่ได้ เอ้าเหรอ โอ้ย
ดูดิ
เอ้ยมันนัดกันมันนัดกัน
ได้นะ
เดี๋ยวฮอตโก
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอ๊ยไม่ต้อง
เออจะหมดแล้วจะหมดแล้ว เอ้ย
มันก็ชอบแกะมาก
เอาเออ
โป้
เอาโอ้โห เฮ้ยอ้าว โอ้ยดูดิ รักพี่เจมส์น้อยๆแต่รักพี่เจมส์นานๆโอ้ย ว้าว อ้าวหมดเลยเอาหมดเลย อ้าว
โดนไป
เอ้ย เอ้ย เหมาเลยมึงเหมาเลยเหมาเลยไหมเหมาเลยไหม เหมาเลยเหมาเลย
โอม
โอ้ยเยอะ
ยูเหรอ
ไอ้แก้วเหรอ
โอ้โหอย่างเยอะ อ่ะมาสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วหมดแล้วนะอันนี้เหมาเลย อ่าเหมาเลยเหมาเลยเหมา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  เหมาเหมานู่นนี่นู่นนี่เหมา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  อ่าโอเค อ่าโอเคนี่นี่ รู้สึก
วันนี้พุงช้าครับพุงช้า
ช่วงนี้หนาว
หนาวครับ
อืมโอ โอเคโอเคเจอกันอีกเกมต่อไปแค่นี้